นี้ติดตั้งซับบ๊อก เชฟนะครับ ตัวนี้เป็นซับบ๊อก13 นิ้ว อันนี้เสียงกลางเดิมๆเพิ่มซับบ๊อกอย่างเดียว เดี๋ยวลูกค้าจะมาเพิ่มเสียงกลางทีหลัง เหลือๆครับดังดังมาก เปิด ฟังได้สบายๆครับโอเคขอบคุณครับ นี่ครับ นี่นั่งฟังเทนในรถเหลือๆครับสนั่นหวั่นไหว